ห้าสี่สามสองไปครับ
สวัสดีครับผมสันติดวงสว่างครับ
ตอนนี้ก็มาทำงานเพลงล่าสุดอยู่ในสังกัด
อารมณ์ดีเรคคอร์ด
ครับ เห็นว่าเปลี่ยนแปลงตัวเองมาเป็นผู้บริหารด้วย
ครับผมก็ยังไงก็ขอฝาก เนื้อฝากตัวนะฮะบริษัทใหม่ของเราไว้ในอ้อมใจพ่อแม่พี่น้องท่านผู้ชมที่รักทุกท่านด้วยกันแล้วกันนะยังไงก็ช่วยกันสนับสนุนให้อารมณ์ดีเรคคอร์ดของเราได้เจริญเติบโตขึ้นมาเรื่อยๆนะครับผม
ครับในส่วนของตัวเองเห็นบอกว่าตั้งใจไว้ว่าอยากทำเพลงลูกทุ่งแท้ๆออกมา
ครับ จริงๆแล้วอ่ะผมทำทุกแนวนะครับแต่ว่าผมจะทำแบบว่าลูกทุ่งก็คือลูกทุ่ง สตริงก็คือสตริงหมอลำก็คือหมอลำนะครับคือเราจะไม่ผสมกันมากจนเกินแบบจนมันเยอะเกินไปจนจะไม่ได้ฟังกี่ไหนลูกทุ่งแล้วตอนเนี้ยนะจะกลายเป็นเอาง่ายๆเหมือนกระเทยไปแล้วอ่ะ นะครับคือจะเป็นหญิงก็ไม่ใช่จะเป็นชายก็ไม่เชิงอะไรประมาณเนี้ยจริงๆเราอยากจะให้ลูกทุ่งก็คือลูกทุ่งจริงๆนะลูกทุ่งแท้ๆลูกทุ่งเหมือนสมัยสุรครูสุรพลสมบัติเจริญ พี่ป้อสายัณห์สัญญาแม่ผ่องศรีวรนุชพุ่มพวงดวงจันทร์ยอดรักสลักใจอะไรประมาณเนี้ยนะฮะสมัยก่อนเนี่ยคือลูกทุ่งเนี่ยเพลงจบปุ๊บก็คือแบบเหมือนหนังเหมือนหนังเลยเหมือนหนังเรื่องนึงเลยนะแต่เดี๋ยวนี้มันโดยมากผมบอกตรงจะไม่ค่อยสัมผัสอะไรกันมากเท่าไหร่แล้วนะมันเป็นอย่างอื่นกันไปหมดแล้วแล้วดนตรีก็ เอามาเป็นเอ่อแบบเกือบเกือบกึ่งสตริงก็มีก็หมดก็มีนะฮะแล้วร้องเนี่ยจริงๆแล้วลูกทุ่ง แต่เอาดนตรีสตริงมาใส่มั่งก็มีอะไรประมาณเนี้ยคือจริงๆแล้ว ลูกทุ่งอ่ะมันจะมีแคนมีแต่มี ตะเป็ดเออมีตะเป็ดเออตะปดตะเป็ดอะไรพวกเนี้ย เยอะมากมายนะที่มันเพราะๆนะมีขลุ่ยมีระนาดอะไรประมาณนี้ผมผมอยากให้เป็นกลิ่นอายลูกทุ่งมากกว่านะฮะ
ครับเขาบอกว่ามันเชยไปแล้วมันจะสู้กับตลาดปัจจุบันได้ไหม
ครับผม มันจะถามว่าเชยไปแล้วมันเป็นไปไม่ได้คุณอย่าไปคิดว่าเชยปู่ย่าตายายของคุณน่ะ เขาฟังกันมาก่อนถูกไหมฮะทำไมเขาเมื่อก่อนเขาชอบกันมากแต่มันจะเชยได้ยังไงในเมื่อเราเราก็ประยุกต์ขึ้นมานิดนึงอาจจะเปลี่ยนแปลงไปนิดๆหน่อยๆคืออย่าให้มันหายไปเลยอ่ะเข้าใจไหมครับเพราะตอนนี้มันหายไปไปเลยนะแต่ผมคิดว่าผมเชื่อมั่นได้ว่า ลูกทุ่งของเราเนี่ย จริงๆแล้วคนที่เขาอยากจะบริโภคจริงเนี่ยมันมีเยอะมากนะแต่คุณไม่ทำให้เขาบริโภคเท่านั้นเองเหมือนอาหารที่อร่อยอ่ะ นะฮะคนเขาก็อยากทานแต่คุณไปบังคับให้เขาทานอย่างอื่นนะ มันมันจำเป็นอะเขาก็ต้องทานถูกไหมฮะคุณคุณทำมาตลอดเงี้ยเขาจะทำยังไงได้บางสมัยก่อนไม่เหมือนสมัยก่อนอะคุณสังเกตดูได้ไหมว่าสมัยก่อนเนี่ย จะเป็นอัลบั้มจะเป็นชุดเลย นะฮะแต่ในนี้เป็นไงซิงเกิลซิงเกิลอะไรประมาณเนี้ยมันมันไม่ใช่คือคุณทำไปเถอะครับลูกทุ่งของเราน่ะทำไปเลยนะมันยังไงก็ไม่มีวันตายเลยอยู่แล้วล่ะนะไม่ใช่ว่าคนไม่ตายมันตายแต่ว่าแต่ขอให้ เพลงยังอยู่ในในใจของพวกพี่น้องพวกท่านผู้ชมที่เขาอยากฟังกันอยู่นะฮะคือมีคนที่เขาอยากบริโภคนะคุณลองทำมาสิแล้วทำไมหม่ำ จกมก เอาเพลงอ่า
สายัน
มาทำไมอายบ้านนาเรานวลน้องไม่ต้องกลับคือมาแต่ใช้ลูกทุ่งหมดเลย ถูกไหมมีทั้งแต่มีทั้งกิ่งมีทั้งฉาบมีทั้งกลองแบบตีแบบ อ้าวดังเลยเอาถูกไหมครับแล้วทำไมทำไมแล้วบอกคนเขาไม่ชอบลูกทุ่งได้ยังไงแล้วบอกเฉยได้ยังไง ทำไมถูกไหมครับ คุณไม่ทำให้เขาเท่านั้นเองนะผมบอกตรงอ่ะผมอาจจะเป็นมันผมก็ไม่ได้หัวโบราณหรอกผมก็ คืออยากอยากจะให้กลิ่นอายลูกทุ่งของเราอ่ะ คือปู่ย่าตายายเราเคยฟังอยู่แล้วประเทศไทยเราเนี่ยอย่าลืมว่า ภาษาไทยเราเนี่ยก็คือลูกทุ่งถูกไหมครับถ้าร้องกันชัดเนี่ยรักก็คือรักเธอก็คือเธอเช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 อแบบเนี้ยมันมันก็ไม่ได้อ่ะมันไม่มีเสน่ห์เลยอ่ะลูกทุ่งของเราจริงๆคำคำไทยไทยเราเนี่ยมันมีเสน่ห์นะขอให้คุณใช้กันให้เป็นมันไม่มีวันตายอยู่แล้วล่ะ
ครับ
นะครับฝากตรงนี้ไว้ด้วยนะฮะ
ตอน ตอนนี้ในส่วนของค่ายที่วางตัวไว้แล้วมีใครบ้างครับพอ
ก็มีตอนนี้นะบอกตรงเลยว่าก็มีผม สันติดวงสว่างหนึ่งคนเนี่ยคือจริงๆผมจะเข้ามาทำตรงนี้ให้ได้ นะครับยังไงก็วอนวอนมิตรรักนักเพลงที่รักท่านนะ ช่วยกันสนับสนุนนิดนึงนะแล้วลูกทุ่งเราจะกลับมาเกิดใหม่นะครับแล้วก็มีอาจารย์ดาวบ้านดอน ปูปีชา โนตอัศวา แล้วก็มีล่าสุดนี้รู้สึกจะเป็นน้องแคทอาทิตยาแล้วก็อาร์มนี่มาก่อนน้องแคทนะฮะน้องแคทนี่คือคนล่าสุดนะยังมีน้องอาร์มอารมณ์ดีอีกคนหนึ่งนะฮะที่เข้ามาอยู่ในค่ายเราตอนนี้นะครับแล้วก็เดี๋ยวอีกไม่นานเกินรอเราก็จะแสวงหา นักร้องที่เสียงดีๆลูกทุ่งเราจริงๆนะครับกลับมาเสริมทัพให้ดังให้ได้นะฮะนี่คือ อารมณ์ดีและของเรานะจากใจสันติดวงสว่างครับจริงๆแล้วไม่ใช่ว่าเป็นคนหัวโบราณโบราณอะไรหรอกอย่าไปคิดว่ามันเชยลูกทุ่งไม่เชยนะครับลูกทุ่งเนี่ยตั้งแต่สมัยไหนต่อสมัยไหนมาแล้วนะครับมันไม่เชยหรอกครับ นะฮะยังไงก็ฝากไว้ด้วยก็แล้วกันอย่าคิดว่าเชยมันไม่เชยทำไมเด็กๆสมัยนี้คุณเห็นไหมล่ะ เขายังเอาลูกทุ่งมาประกวดร้องเพลงกันลืมลืมผมถามจริงๆประกวดร้องเพลงตอนเนี้ยตอนนี้นะปัจจุบันเนี่ย ใครก็แล้วแต่เอาทำรายการลูกทุ่ง ดังกระชอนหมดนะไม่ว่าประกวดรายการอะไรก็แล้วแต่ดูได้เลยในทีวีนะถ้าลูกทุ่งคนจะดูกันเยอะมากแล้วนี่แหละครับที่ท่านบอกว่าเชย
โอเค
นะครับครับผมฝากไว้ด้วยครับ
ขอบคุณครับ